ไร้มนุษยธรรมเกินไปแล้วจรวด BM21 เขมรยิงใส่ปั๊มน้ำมันบ้านผือออกกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษเด็กนักเรียนและประชาชนเจ็บจำนวนมากรวมทั้งเวลา 12:03 น.ทหารกัมพูชายังคงระดมยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 โจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เริ่มที่
เช้าวันนี้เวลา 9:40 น.เกิดเหตุสะเทือนใจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธจรวด BM21 จำนวน 2 นัด ยิงเข้ามาในพื้นที่ชุมชนภายในศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีราษฎรไทยได้รับบาดเจ็บถึง 4 ราย สาหัส 2 โดยทันทีกองทัพไทยได้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
พันเอกฤชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบก กล่าวประณามการกระทำอันรุนแรงและไร้มนุษยธรรมของฝ่ายกัมพูชา พร้อมยืนยันว่ากองทัพบกกำลังเฝ้าติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยได้เตรียมมาตรการรองรับอย่างรัดกุม
ไม่เพียงแค่นั้น ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ได้รับมอบอำนาจในการบัญชาการรบเต็มรูปแบบ โดยเป็นการดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม ปี 2539 มาตรา 39
พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจ บริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หรือสบทก.เปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างสองประเทศได้สิ้นสุดลงแล้ว โดยไทยยุติความพยายามการเจรจาแบบทวิภาคี หลังจากฝ่ายกัมพูชาไม่แสดงความจริงใจ และละเมิดข้อตกลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ท่านกล่าวด้วยว่าที่ผ่านมาเราพยายามจะเจรจาแล้ว แต่จากนี้ขอไม่คุยกับกัมพูชาอีก เพราะเขาไม่จริงใจ
และเช้าวันนี้ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ขออนุญาตวางลวดหนามในพื้นที่ ซึ่งกองกำลังกัมพูชาล่วงล้ำเข้ามา และในเวลา 8:20 น.ได้รับรายงานว่ากัมพูชาได้ยิงตอบโต้เข้ามาในขณะที่ฝ่ายไทยกำลังวางลวดหนามป้องกันเขตแดน
ฝ่ายไทยยืนยันว่าจะไม่อดทนอีกต่อไป หลังการกระทำของทหารกัมพูชาล้ำเส้น พร้อมขอให้ประชาชนทุกคนให้กำลังใจกำลังพล โดยเฉพาะหน่วยทหารที่ประจำการตามแนวชายแดน
ด้านกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภา ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า ทหารไทยเป็นฝ่ายบุกรุก และเป็นผู้เริ่มโจมตีก่อน พร้อมกล่าวหาว่า ทหารไทยปิดล้อมไม้ไก่ใหญ่ตามคำสั่งตั้งแต่วันนี้
นางมลิโสเจตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ระบุว่า ฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากใช้อาวุธโจมตี และกัมพูชาต้องตอบโต้ภายใต้หลักการป้องกันตัว โดยกล่าวหาว่าไทยละเมิดบูรณภาแห่งดินแดน
ขเมรไทมส์รายงานว่า กองทัพกัมพูชาได้เปิดฉากตอบโต้กองทัพไทยอย่างหนัก มีเสียงปืนและระเบิดดังต่อเนื่อง และมีการส่งกำลังเสริมเข้าสู่แนวหน้าแล้วจากทั้งสองฝ่าย
ทั้งนี้สมเด็จฮุนเซนขอให้ประชาชนกัมพูชาอย่าตื่นตระหนก พร้อมเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนดำเนินชีวิตตามปกติ ยกเว้นในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบ
สำหรับประเทศไทย ได้มีคำสั่งให้ปิดชายแดนทั้งหมดในจังหวัดจันทบุรี สระแก้ว และตราด โดยจะมีการหารือในที่ประชุมสบทก เพื่อกำหนดมาตรการตอบโต้และรักษาความชอบธรรมของการปฏิบัติการ
รองนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรมจะเข้าร่วมประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติในช่วงบ่ายวันนี้ เพื่อประเมินสถานการณ์และแนวทางรับมือร่วมกับผบ.เหล่าทัพ ท่านผู้ฟังครับ ประเทศไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และให้กำลังใจกำลังพลที่เสียสละแนวเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ขอขอบคุณทุกด้านที่รับฟัง นี่คือเสียงจากแนวชายแดน ที่เรานำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้เข้าใจสถานการณ์อย่างรอบด้าน โปรดอย่าแชร์ข้อมูลที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ และขอให้ทุกคนปลอดภัย
แต่หากเขาลุกล้ำอธิปไตยเราก็ยอมไม่ได้ เรายึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นลำดับแรก
เราจะรายงานความคืบหน้าทุกระยะหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจากกองทัพ กรุณาติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยของประเทศและความสงบสุขของประชาชน